สวัสดีค่ะ และนี่นะคะวันนี้ก็มาด้วยผมสไตล์เป็นแบบ curve ลอนมาม่าแบบนี้นะคะ วันนี้ LOOKNAM ก็ใช้ไซส์ 32 ค่ะ ซึ่งไซส์ 32 เนี่ยจะใหญ่กว่าไซส์ 28 นะคะ ซึ่งใครที่ผมยาวหรือว่าหนาหน่อยเนี่ยก็สามารถใช้ไซส์นี้ได้ ซึ่งไซส์ 28 ครั้งแรกที่ LOOKNAM รีวิวไปเนี่ยมันเป็นไซส์เท่านี้ค่ะ มันต่างกันประมาณนี้ ต่างกันก็ไม่มากเนาะ ก็ลอนนี้นะคะ ก็จะได้ลอนที่เป็นแบบว่าคลายแบบว่าแล้วมันก็จะสวยนะคะ มันแบบว่าเนี่ยลอนมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ ถ้าลอน 28 มันก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป ให้ดูวิธีการทำดีกว่าว่าทำยังไงเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ LOOKNAM ก็ทำฝั่งนี้ไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็แบ่งชั้นผมกันค่ะ เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ทั้งหัวนะคะ แต่ น้ำทำมาแล้ว ก็หยิบมา แบบนี้ ลอนอันนี้นะคะ LOOKNAM จะใช้เป็นลอน 32 นะคะ ซึ่งใหญ่กว่า ไซส์ 28 นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่ามาก คือน้ำหนีบแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ดูจากลักษณะผมเนาะ ก็คว่ำลงนะคะ เอาไอ้ตรงที่มันเป็นเหล็กๆขึ้นหรือแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ว่าจะเอาลอนไหนขึ้นลอนไหนลงก่อน นี่ก็กะไว้นะคะ เดี๋ยวขอส่องกระจกก่อน ทาบลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะรูดลงมาพอให้มันแบบ เกือบปลายผมค่ะ เกือบถึงปลายผม เพราะว่าตรงเนี่ยประมาณลอนเนี้ยให้มันโค้งพอดีตรงนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็รอ รอก่อน รอ ถ้าใครที่ผมยาวหน่อยก็หนีบอีกชั้นหนึ่งได้นะคะ ตอนนี้ผมอะอุ้ยรอ อันนี้แล้วก็ปล่อย เห็นไหม นี่สวยมาก คือใครที่ม้วนเข้าม้วนออกไม่เป็นหรือจะทำลอนอะไรไม่เป็นอย่างนี้นะ เหมาะกับการใช้อย่างนี้เป็นอย่างมาก ส่วนอันนี้น้ำแบ่งผมที่มันเป็นหน้าม้าเพิ่งยาวก่อน อันนี้อาจจะทำ2ครั้งนะคะ นี่เห็นไหม เอามา แล้วก็ดูฝั่งดีๆนะ แล้วก็ กลัวโดนมือมากเลยเพราะน้ำไม่ได้ดูกระจก นี่เข้าไป นี่แบบนี้ รอค่ะรอ หนึ่งสองสาม ตรงอันนี้อาจจะแบบร้อนหน่อยเพราะว่ามันใกล้หัวมาก โอเคเปล่า นี้ เห็นไหม แล้วลอนต่อไป ก็จับดีๆนะ แล้วกะนะคะ กะให้ถูกด้วยกะเอาแบบเอาช่องเนี้ยเอาลอนเนี้ย นี่ปุ๊บ นี่มันก็จะพอดีกันเลย คือพอแบบรอบที่สองคือพยายามวางให้มันแบบ เท่ากับอีกลอนหนึ่งที่เราทำซ้ำไว้นะคะแค่นั้นเอง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะทั้งให้ทั่วทั้งศีรษะก็ค่อยๆแบ่งชั้นทีละนิดทีละนิดนะคะไม่ต้องเยอะมากแบบไม่ต้องหนา ก็อันนี้ก็เป็นลอน32ถ้าลอนแบบ28ก็จะเล็กลงมากว่านี้หน่อยซึ่งลอน32เนี่ยอันนี้คือน้ำทำไว้ สักประมาณ10นาที15นาทีน้ำไม่ได้ฉีดสเปรย์นะคะบางคนไม่ค่อยชอบฉีดสเปรย์สักเท่าไหร่มันก็จะเริ่มคลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันที่ลอน32มันก็จะคลายเร็วหน่อยเพราะว่ามันลอนใหญ่กว่าไงเหมือนเวลาที่เราม้วนผมอะม้วนเกลียวเราก็ต้องม้วนให้มันเล็กๆใช่ไหมแล้วค่อยมาตีตีตีแล้วให้มันคลายแล้วมันก็จะสวยเนาะ นี่เห็นไหมมันก็จะได้เป็นอย่างนี้เห็นไหมเป็น curve พอดีเดียวกันเลย curve พอดีเดียวกันคือไง เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะก็มาเก็บผมด้านหน้าซึ่งผมหน้าม้าแต่ละคนแบบข้างหน้าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันว่าจะเก็บยังไงเนาะนะก็จะ อันนี้แบบ เป็นสไตล์แบบไม่หวานเนาะแล้วก็แบบนะก็จะเอากิ๊บดำนะคะเหน็บไว้อย่างนี้แล้วก็ให้มันออกมา เหมือนแบบผมยาวสองข้าง แบบนี้ แค่นี้นะคะก็จะได้เราสวยๆแบบนี้แล้วดู เป็นไงดูโอเคเนาะ แบบนี้นะคะดูเป็นสาวเปรี้ยวขึ้นมาทีเดียวเลยแต่ถ้าใครที่ผมยาวนะคะก็ลองคิดสภาพว่าน้ำผมยาวอย่างนี้ สมมติว่าผมยาว <laughs> มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนปามี่และ reference จะเหมือนปามี่เหมือนแพรรี่พายประมาณนี้นะจ๊ะ ก็หรือว่าใครที่เหมือนกับแบบว่าชอบฉีดสเปรย์ก็ฉีดแล้วก็ตีตีตี